สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกตามสัญญาเลยผมบอกแล้วผมจะเอา Accord มารีวิวให้ดูกันยาวๆเลยนะครับผมส่วนคันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็โฉมเปลี่ยนไปอีกนิดนึงนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Accord รุ่นย่อย 2.4 EL คันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์แท้ๆ 140,000 กิโลเมตร เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผม ส่วนราคานะออกห้างก็มี1.6 ล้านกว่าๆกลางๆนะครับผม ส่วนวันนี้ผมขายแบบราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลย ผมขายเพียงแค่ 819,000 บาท เดี๋ยวพามาชมสภาพเลยว่าเจ้าคันนี้สวยขนาดไหน และตัว 2.4 EL เนี่ย ฟังก์ชันเขาจะเพิ่มขึ้นมาจากตัว 2.0 EL หรือว่าพวก 2.0E อะไรบ้างหรือเปล่า ตามมาดูกันครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาครับเรามาดูรถคันนี้กันนะ คันนี้เป็นปี 2017 เนาะตอนนี้ 2022 ใช่ไหมก็การใช้งานรถก็ประมาณ 4 ปีกว่า 5 ปีใช่ไหมครับ แต่ดูรูปร่างหน้าตาของมันนะ ดูแบบดูหล่อดูเข้ากับยุคสมัยนะ ไม่ตกสมัยเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะ ดูนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แล้วนะครับโฉมนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ daytime เป็นเส้นนะ เดินขอบล่างบนนะครับผมถึงขอบล่างล่างสุดเลยนะครับผมและคันนี้มีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะครับผมกระแดงหน้านะครับผม Honda นะเป็นโครเมียมเดินสุดเลย สวยงามนะครับผมถัดมาดูห้องเครื่องนะครับผม ฝากระโปรงดีนะ เพราะว่ามีโช้คคอย support เรานั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะ ให้กำลังสูงถึง 170 กว่าแรงม้าเลยนะครับผม แล้วดูสภาพดูง่ายมากนะครับ เห็นไหม ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีการรั่วซึมเลยนะ ห้องเครื่องแห้งๆ เดิมๆ สวยๆ นะครับผม ถัดมานะครับผมมาดูนี่กันน็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะขันไขแน่ๆนะครับผม แต่มีการทาสีทับไว้นะ ผมเรียนตามตรงนะบอกหมดนะครับผม ถัดมามาดูสภาพกันดีกว่านี่นะครับรูกลมๆด้านหน้านะเลเบลมอกเนาะแล้วก็นี่ซื้อ Honda อย่าลืมนะครับผมบาร์โค้ดต้องมีนะฝากระโปรงแท้ๆต้องมีบาร์โค้ดนะครับผมและนี่เม็ดอาร์คคมๆทุกจุดนี่ย้อนกลับมาดูนี่นิดนึงเห็นไหมซิลิโคนเดิมๆนะจากโรงงานแน่นอนนะครับผมถัดมาสติกเกอร์กันกระแทกก็อยู่ครบนะ แน่นอนนะมันถูกไขฝั่งนู้นก็ต้องถูกไขฝั่งนี้ ถัดมามาดูนี่กัน นี่อันเนี้ยไม่เคยถูกแกะขันขายนะแผงข้างฝั่งนี้นะครับผมรถเดิมแน่นอนถัดมาดูนี่เม็ดอาร์คมๆสวยๆนะ Mark L น็อตไม่เคยถูกแกะนะครับผมไล่ไปสวยงามทุกจุดน็อตไม่เคยถูกแกะเม็ดอาร์คมๆ Mark R รูกลมๆเม็ดอาร์คสวยงามถัดมาดูฝั่งนี้โดนไขไหมนะไม่เคยถูกไขครับโครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนเนาะแต่ว่ารถปี 2017 เนาะบวกกับว่า Honda Accord เนี่ยเป็นรถที่ใช้คำว่าขับดีแล้วก็ด้วยไมล์ 140,000 เนี่ยผมว่ามันต้องโดนสะเก็ดหินโดนคราบแมลงบ้างล่ะก็ต้องไปเก็บสีเพื่อให้รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูกันต่อนะครับผม โอเคมาดูกันที่ล้อเลย ล้อคันนี้นะครับผมจะเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานคันนี้จะเป็นขอบ 18 มาจากโรงงานนะซีรีส์ยางจะเป็น 2 3 5 4 5 ZR18 ตัว Z หมายถึงการรองรับความเร็วสูงสุดได้ถึง 240 กิโลเมตรนะครับผมซึ่งรองรับไว้นะแต่เราขับไม่ถึงหรอกนะครับส่วนยางคันนี้เป็นยางปี 2021 นะดอกยางก็เลยสวยๆดูซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางเนี่ย เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะถัดมามาดูนี่ครับ กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับผมมีไฟเลี้ยวด้วยนะแต่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะแต่ฝั่งซ้ายนะครับผมเขาจะมีกล้องนะครับผมไว้ดูเวลาเราจะหักเลี้ยวหรือเราเปิดไฟเลี้ยวนะกล้องจะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นมุมอับของรถนะครับผมที่แบบเราไม่คาดคิดนะก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยได้เยอะเลยนะครับถัดมานะครับผมด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมรวมถึงคันนี้เป็น keyless ด้วยสามารถล็อกนะแล้วก็ปลดล็อก จากด้ามจับประตูได้เลยนะครับ นี่นะครับดูสภาพแผงข้างด้านในนะครับผมสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีไม่มีตำหนิเนาะพลาสติกมีแค่บริเวณนี้เหมือนเดิมนะโฉมก่อนหน้านี้กับโฉมนี้ไม่ต่างนะทุกอย่างเป็นหนังกับซ้อมหมดยกเว้นตรงนี้นะครับ memory เบาะก็ยังเป็น2ตำแหน่งเหมือนเดิมมีลายไม้สวยงามแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับเหมือนเดิมนะยังไม่ได้เป็นออโต้หมดนะครับตัว 2.4 ถัดมาดูสภาพพวงมาลัยนะ เนื่องจากว่าเป็นรถปีจะออกใหม่กว่าคันอื่นๆที่ผมนำมารีวิวเพราะฉะนั้นตำหนิมันก็จะน้อยหน่อยนะครับแทบไม่มีตำหนิให้เห็นเลยมีบริเวณนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Accord ทุกรุ่นเลยนะเพราะว่ามือเราไปจับอยู่นั่นเองนะครับเป็นเรื่องปกติพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยมี cruise control และคันนี้ด้านหลังพวงมาลัยมี paddle shift ด้วยนะถัดมาดูเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแม้ไมล์จะ 140,000 กิโลนะแต่ดูเห็นปะมีตำหนินิดเดียวเนาะเนี่ยตำหนิที่รถทุกคันจะมีขึ้นรถลงรถเนาะและเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี lumbar support ด้วย ถัดมาดูโครงสร้างนะครับ โอเคเห็นไหมเม็ดอาร์คสวยๆคมๆคมๆชัดๆอย่างเงี้ยโครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะแล้วก็น็อตด้านหน้าที่ผมบอกไม่ได้ไขนะแผงข้างก็คือไม่ได้ไขจริงๆนะครับ ถัดมาไอ้ตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมนะเนี่ยโครเมียมที่เดินขอบกระจกเนี่ยทำให้รถดูมีมิติเนาะก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัดออกไป นี่นะครับแผงข้างประตูฝั่งหลังก็สวยงามดีไม่มีตำหนิเลยแล้วก็มีม่านเหมือนเดิมนะม่านด้านข้างนะครับผมม่านหลังก็มีม่านข้างก็มีถัดมาเข้ามาดูเบาะนะครับ สภาพเบาะแถวหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมไม่มีตำหนิใดๆไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำเลยนะครับถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับ นี่ดูเลยนะเห็นไหมเม็ดอาร์คสวยๆคมๆนี่เหมือนเดิมนะเดิมๆจากโรงงานนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับคันนี้โครงสร้างสวยๆนะครับผมถัดมาทางด้านท้าย ไฟท้ายก็ สวยงามเลยนะสปอร์ตนะครับผมเข้ากับตัวรถมากๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับการเดินเส้นโครเมียมของเขาตั้งแต่ขอบซ้ายยันขอบขวานะครับผมก็ทำให้รถแบบเหมือนมีอะไรมาคั่นนะทำให้รถมันดูไม่โล้นนะถ้าเป็นขาวล้วนก็จะรู้สึกว่าแบบมันดูเรียบๆเกินไปเนาะแล้วก็ฝาท้ายสามารถกดเปิดได้จากบริเวณใต้นี้นะครับผมเปิดขึ้นมาเลย ที่เก็บสัมภาระท้ายของ Accord ก็ต้องเรียนนะครับว่ามันกว้างขวางมากๆนะกระเป๋าเดินทางใส่ได้ถุงก๊อฟสบายๆนะครับผมแล้วก็ลึกเข้าไปด้วยนะถ้าอยากพับเบาะ นี่นะครับสามารถพับได้แปลกเนาะ Accord ให้พับเบาะได้แต่ Civic ไม่ให้พับใช่ไหม เขาสำรวจกันมายังไงนะครับว่าลูกค้า Accord อยากพับเบาะแต่ลูกค้า Civic ไม่อยากพับเบาะใช่ไหมทั้งที่รถมันเล็กกว่าควรจะพับได้เนาะดู ยางอะไหล่ล้ออะไหล่ล้อเป็นล้อแม็กนะครับผมอยู่ครบนะไม่เคยใช้งานนะครับผมนี่นะเห็นสภาพเรารู้เลยอุปกรณ์แม่แรงเปลี่ยนยางทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับ ดูตรงกลางก่อนเลยนะครับเม็ดอาร์คคมๆขนาดนี้เนาะแล้วก็ผมขออนุญาตนะ จิก ต่อโอเคเห็นไหม เดิมๆของผมนะครับผมมาถัดมาดูชายล่างถ้ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาเนาะตรงนี้ต้องไม่รอดนะครับผมนี่เห็นไหมไล่มาแผ่นเพจไม่มีการตัดต่อเลยนะสวยๆนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะมาดูฝั่งนี้เลยแล้วกันน็อตฝาท้ายถ้าแกะมันต้องแกะทั้งสองฝั่งนะครับผมนี่เข้าไปเลย ไม่เคยถูกแกะนะฝาท้ายไม่เคยถูกไขออกมานะครับ โอเคถัดมานะครับมาดู แผงข้างประตูฝั่งนี้ ไม่มีตำหนิใดๆนะเข้าไปดูเบาะเลย เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเบาะหลังนะครับผมโอเคเลยนะครับถัดมานะครับ โครงสร้าง นี่ครับดูเลยครับ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆเหมือนเดิม robot คีบนะครับไล่ไปนะครับสวยๆคมๆกลมๆชัดๆโครงสร้างเดิมๆนะครับผม ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะเพราะวิสารออโต้คาร์รับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาครับถัดมาครับแผงข้างประตูบานสุดท้าย สวยงามเดิมๆนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆคอนโซล สวยงามดีเนาะตัดด้วยลายไม้เหมือนเดิมนะสภาพดีลื่นๆยอดเยี่ยมถัดมามาดูกันที่เบาะนี่ ตำหนิน้อยกว่าฝั่งคนขับนะเพราะคิดว่าน่าจะเป็นการขับใช้เป็นส่วนมากนะไม่มีผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันถัดมาที่โครงสร้างนะครับ ดูเลย เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับผมน็อตยืนยันแล้วนะ ก็คันนี้ก็สรุปได้ว่าฝากระโปรงเคยถูกแกะทำสีเท่านั้นเองนะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆนะอยู่ในสภาพที่สวยมากแผงข้างสวยเบาะสภาพดีมากๆตำหนิเดียวที่เห็นนะก็คือเบาะฝั่งคนขับคิดว่าเจ้าของเดิมน่าจะเป็นแบบ คนขับใช้คนเดียวเป็นหลักนะครับผมก็เลยมีตำหนิบริเวณขึ้นลงรถให้เห็นชัดเจนนะครับผมส่วนสภาพอื่นๆสวยงามหมดเดี๋ยวผมจะพาไปดูความกว้างขวางนะครับของเจ้า 2.4 EL คันนี้นะว่ามันจะต่างจากตัวแบบ 2.0E หรือว่า 2.0 EL ก่อนหน้านี้แล้วก็ต่างจาก 2.0 EL พวกปีก่อนๆยังไงนะหลังจากที่เปลี่ยนโฉมมานะครับผมตามมาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับผมก็ภายในตัวรถนะอากาศดีกว่าข้างนอกเยอะเลยสังเกตจากเหงื่อเวลาที่ผมรีวิวนะก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมถ้าเสื้อผมจะเปียกไปบ้างนะครับ <laughs> โอเคด้านในนะห้องโดยสารกว้างขวางนะ headroom ผมเหลือเกิน1กำปั้นนะครับผมแล้วก็สภาพอื่นๆสวยหมดนะจากขวามาซ้ายเลยนะครับผมเนี่ยสภาพสวยงามมากๆนะครับผมพวงมาลัยผมบอกแล้วตำหนิแทบไม่มีเลยจับถนัดมือด้วยแล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูขึ้นลงใช่ไหมเข้าออกได้หมดเลยนะครับผมรอบทิศทางเลยนะถือว่าดีมากๆนะครับฟังก์ชันนี้นะถัดมาผมอยากให้ดูนะครับผมนี่นอกจากกล้องมองหลังแล้วนะผมให้ดูนะนี่กล้องมองหลังเห็นปะ ปรับระยะได้ ปรับแสงได้นะครับผมจอทัชสกรีนนะและยังมีนี่นะครับสมมุติว่าผมจอดอยู่ด้วยซ้ำนะผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เห็นไหมตากล้องขยับประตูให้หน่อย เห็นปะ ที่ผมบอกนะครับกล้องที่อยู่บริเวณกระจกมองข้างนะครับผมจะให้เราเห็นนะมุมอับนะครับผมมีประโยชน์มากๆสมมุติเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะเลี้ยวเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมอเตอร์ไซค์จะแซงขึ้นมาใช่ไหมเราจะเห็นก่อนว่ามีอะไรอยู่ด้านข้างหรือเปล่านะถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับฟังก์ชันนี้ถัดมานะครับหน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะอันนี้ฟังก์ชันถือว่าดีแล้วมี Navigator ด้วยนะครับผม แต่ต่อบลูทูธได้เนี่ยก็คือสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ Entertainment ถือว่าครบครันนะนั่งฟังเพลงยาวๆได้เลยนะครับผมถัดมาแอร์เป็นระบบออโต้นะคันนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะก็คือเป็น Dual Zone นะแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา ไม่ sync ก็ได้ถ้า sync ก็คือเท่ากันถ้าไม่ sync ก็ปรับแยกกันไปเลยนะเห็นไหม ถือว่าฟังก์ชันนี้ก็ยังเหมือนเดิมที่เก็บของ Honda Accord ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็นี่ ตรงนี้นะครับผมก็เป็น Apple CarPlay เนาะแต่ยังต้องเป็นแบบการเสียบสายอยู่นะครับผมเขาระบุมาเลยต้องเสียบบริเวณนี้นะแล้วก็ตรงกลางก็มี DC outlet เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ ด้ามเกียร์ของเขาตกแต่งมาสวยงามตามสไตล์นะอันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมตรงกลางเป็นโครเมียมนะครับอันนี้ยังไม่ได้แตกต่างอะไรเหมือนเดิมปุ่มม่านหลังนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับไปดูเลย เปิดปิดได้เนาะโอเค ช่องวางของเหมือนเดิมนี่พนักเท้าแขนตรงกลางอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์นะก็ยังฟังก์ชันคล้ายๆเดิมนะครับเปิดออกมาก็เหมือนเดิมนะต่างจากตัว 2.0e ปี 2016 ตรงที่มี Apple CarPlay ให้เสียบอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับแต่ว่าในช่องนี้ USB ก็จะหายไป1ช่องเนาะเหลือช่องเดียวนะครับผมแล้วก็มี HDMI มาเหมือนเดิมซึ่ง ผมก็งงอยู่ตลอดเวลาว่า มีใครเคยใช้ HDMI ทำอะไรไหมถ้าเคยคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผมคันนี้เป็นระบบ Push Start นะครับผมเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยแล้วก็ 2.4 EL ก็เหมือน 2.0 EL ก่อนหน้านี้ก็คือกระจกมองหลังเนี่ยเป็นตัดแสงออโต้นะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับผมก็คงไม่พ้นเรื่องความปลอดภัยนะเพราะว่า Airbag เนี่ย1 2 3 4นะ5 6ใช่ไหม7 8 Airbag เขาให้มารอบคันแล้วนะความปลอดภัยเขาพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่นะอุ้ยลืมอีกแล้ว นี่แล้วตัว 2.4 EL ก็เหมือน 2.0 EL ตรงที่มีที่ปรับเบาะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับผม เหมือนว่าที่แตกต่างจริงๆนะก็จะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ไอตัว lane sensor นะก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะก็คือ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเนาะเวลาฝนตกอะไรเงี้ยเขาก็จะปัดให้เองนะเดี๋ยวผมพาไปลองนั่งเบาะแถว2ดูมาดูว่า 2.4 EL รูปทรงเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะเบาะแถว2นะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมจะก้าวขึ้นรถให้ดูนะการขึ้นรถก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบังนะแล้วก็ขึ้นมานั่งแล้ว ความรู้สึกก็คล้ายๆตัวเดิมนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะเพราะว่าทุกอย่างคล้ายๆกันม่านข้างมีมาให้นะครับผมนี่นะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับผมเดี๋ยวขอลองเปิดไอ้นี่ออกมาดูจะมีอะไรแตกต่างไหมพนักเท้าแขน เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีอะไรที่ใหม่ขึ้นนะครับเหมือนเดิมสามารถไปหยิบของด้านหลังได้เช่นกันนะแล้วก็เบาะก็นุ่มดีแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็มี ISOFIX นะทั้งสองฝั่งให้มานะครับผม ผมรู้แล้วทำไมเขาออกแบบแอร์แบ็กมาอย่างนี้รู้ป่ะ เพราะต่อให้แอร์แบ็กระเบิดนะคาร์ซีทที่เราวางไว้อะมันจะไม่บึ้มใส่ ลูกน้อยเราโดยตรงนะ เขาเลยบอกว่าอย่าเอาคาร์ซีทไปวางด้านหน้านั่นเองเพราะคาร์ซีทถ้าอยู่ข้างหน้าหันหน้าไปทางโน้นเนี่ยมันบึ้มใส่หน้าโดยตรงนะอันตรายมากๆเข้าใจแล้วครับเขาเลยให้เอา คาร์ซีทวางไว้ด้านหลังนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทดลอง feeling การขับเจ้ารถคันนี้กันมาดูกันว่าเจ้าคันนี้นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้หรือเปล่านะครับผมตามผมมาเลยครับ โอเคครับเรามาทดลองขับกันนะเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับผมไปเลย นี่นะครับเต็นท์วิสารออโต้นะครับผมวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกเต็นท์ของเราตั้งอยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้หรือเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกนะมาไม่ถูกหรือว่ากำลังหารถอะไรอยู่นะโทรเข้ามา add ไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราให้ฝ่ายขายช่วยดูแลนะครับผมไปทดลองขับกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ Accord เป็นรถที่แรงต้นน่ะสู้ Civic ไม่ได้ ถ้าต้นน่ะ Civic กินเลยนะครับผม แต่ว่าได้เรื่องความนุ่มนวลกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ ตอนกลางกับปลายเนี่ยเป็นรถที่แบบเขาเรียกว่าไง ขับแล้วรู้สึกว่าแบบมั่นคงมาก stable มากๆรถระดับนี้นะ แล้วก็นั่งสบายมากเนี่ยผมนั่งขับแบบ ขับสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูวงเลี้ยวนะ เดี๋ยวผมไปเลี้ยวกลับให้ดู เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหม เห็นไหมกล้องขึ้นมาเลยเห็นไหมด้านข้างด้านซ้ายเห็นไหมมีอะไรตามอยู่หรือเปล่าไม่มีเลี้ยวได้ปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นความปลอดภัยหนึ่งที่เขามอบให้นะ ก็ถือว่าดีนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้เลย 2.4 EL มาลองเลี้ยวซ้ายอีกทีนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอไว้ มีรถแซงซ้ายหรือเปล่าไม่มีนะครับผมเลี้ยวเลย พวงมาลัยครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับผมคุณผู้หญิงสามารถขับได้นะพวงมาลัยแบบขับสบายมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นเนินลงหลุมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลองอีกหลุมนะครับผม ช่วงล่างดีไม่มีเสียงเลยนะ คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆ ให้คุณลูกค้าฟังนะครับผม ตามผมมาเลยครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมด้วยราคาที่ประหยัดไปถึง 800,000 บาทนะ แต่ฟังก์ชันยังเต็มๆ และที่แน่นอนนะครับ คือรถสภาพดีมากๆนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย สามารถซื้อรถกับเราได้ เพราะว่าวิสารออโต้คาร์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมหรืออยากซื้อสดก็ได้นะครับ เราก็ไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลย และซื้อรถกับเราสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันสูงสุดให้ถึง 2 ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมและโปรโมชั่นดีๆเรามีให้แน่นอนนะขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.49% ตลอดอายุสัญญา ก่อนจากกันวันนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากได้รถอะไรอยากดูรถอะไร โทรเข้ามาหรือคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.